สวัสดียามเช้าค่ะ พี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับยายตุ๋ย อันนี้อยู่ในสวน Raspberry เหมือนเดิมค่ะ เมื่อวานนี้ยายตุ๋ยออกมามันฝนตก ฝนตกแล้วเก็บ Raspberry ไม่ได้แล้วทีนี้ยายตุ๋ยเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Raspberry จะมาเอ่อเอามาให้ชมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าปัญหาที่ยายตุ๋ยเจอกับ Raspberry มันเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยกำลังหาอยู่นะคะ ตอนนี้เอานี้เจอ เจอแล้ว นี่เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเยอะมากเลย ลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มันมีเงา อันนี้ก็กินได้นะคะ มันไม่มีโรคภัยอะไรนะคะ เขาบอกว่า Raspberry หรือว่าเป็นพวกเบอร์รี่ทั้งหลายเนี่ยคือ ผิวเขาจะนิ่ม ผิวเขาจะอ่อนนะคะ ก็คือเวลาเขาโดนแดด เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนกับลวกน้ำร้อนอะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเอาให้ดูชัดๆ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เยอะมากเลย แล้วเวลามันสุกมันก็จะสีไม่สวยนะคะ เห็นไหม นู่นอ่ะ มันจะเป็นหมดเลยค่ะ สุกครึ่งไม่สุกครึ่งประมาณนี้เนาะ สีก็จะไม่แดง ไม่สวย เนี่ย ถ้าลูกไหนที่มันไม่โดนแดดมันก็จะสีมันก็จะแดงอย่างเงี้ย มันก็จะแดงสวยนะคะ เก็บ Raspberry ยายตุ๋ยนี่มันจะยากกินลำบากแสนเข็ญอะไรปานนี้พี่น้องเอ้ย มาเก็บตอนเย็นก็เป็นมีปัญหาอีกแบบนึง ก็คือมีแมลงเยอะ แต่ถ้ามาเก็บตอนเช้าตอนกลางวันนี่ก็อีกแบบนึง เพราะว่ายายตุ๋ยมานั่งมุดอยู่ใต้ต้นมันอะพี่น้องจ๋ามองแหงนขึ้นไปข้างบนก็ คือมันก็ลูกแดงหมดอะพี่น้องจ๋าแต่แดงมันก็แดงไม่หมดทั้งลูกอะนะสุกครึ่งไม่สุกครึ่งเราก็มองไม่ค่อยเห็นอะถ้ายืนขึ้นข้างบนก็มองไม่เห็นอีกแหละพี่น้อง เพราะว่าลูกของมันก็มามุดอยู่ด้านล่างหมดเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> ลำบากลำบนเนาะยายตุ๋ยเอ้ยเก็บ Raspberry เนี่ยเนี่ยยายตุ๋ยจะเอาให้ดูด้านบน พอด้านบนมันก็มองไม่เห็นลูกนะพี่น้อง เห็นไหมมันก็มุดอยู่ด้านล่างหมดอะแดดแยงตามันมองไม่เห็นพี่น้อง เนี่ยที่ยายตุ๋ยบอกว่ามันโดนแดด มันจะเป็นอย่างเงี้ย ลูกมันจะเป็นสีขาวๆ แดด ถ้าบ้านเราก็จะบอกว่ามันโดนลวกอะเนาะ เนี่ย แดดจัดมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดขาวๆ มันไม่ใช่จุดขาวๆ คือมันมีทั้งแดงทั้งทั้งขาวปนอยู่ในลูกเดียวกันเนี่ย ในขณะที่บางคนก็มีความสุขกับการเก็บผลไม้ และเพื่อนๆบางคนก็ตอนนี้อยู่ทางสวีเดนเพื่อนยายตุ๋ยอ่ะบางคนเขาก็ไปเก็บเห็ดกันแล้วนะคะพี่น้องคะ ช่วงนี้เห็ดก็กำลังออกเนาะ แล้วก็พอเห็ดออกแล้วก็จะมีกิจกรรมการเก็บเห็ดอีกแหละพี่น้องเอ้ย เนี่ยคนที่อยู่ทางเมืองนอกนี่ก็มีกิจกรรมให้ทำ <laughs> ให้ทำกันอยู่เรื่อยๆนะคะ เก็บผลไม้แล้วก็เก็บเอ่อเก็บผักก่อนเนาะ เก็บผักแล้วก็มาเก็บผลไม้ แล้วก็จะมีฤดูเก็บเห็ดอีก ก็มีไปเรื่อยๆเนาะ คนทำ YouTube ก็มีกิจกรรมให้ ให้ทำไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ยืนเก็บข้างบนก็มองไม่เห็นอีกพี่น้อง เพราะว่าแสงแดดมันแยงตา เก็บมือเดียวนะเนี่ยยายตุ๋ย ลูกมันก็เริ่มจะไม่สวยแล้วนะคะ หันกลับมาด้านนี้สิ เนี่ยเห็นไหม ลูกของมันอะพี่น้อง มีสีขาวสีแดงปะปนกันอยู่เงี้ย แดดมันร้อนมากก็คือช่วงที่ยายตุ๋ยมาเก็บแรกๆที่ลูกมันสวยๆเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่ร้อน คืออากาศมันยังเย็นสบายอะพี่น้องจ๋า แล้วก็ผิวของ Raspberry มันก็ไม่เหี่ยว มันก็ไม่ไม่ลวกเนาะ อันเนี้ยบางลูกมันก็ยังดีอยู่พี่น้อง จะไปแจกนะพี่น้องจ๋า อันเนี้ยยายตุ๋ยจะเอาไปให้เพื่อนพ่อใหญ่แหละ เขาบอกว่าเขาจะเอาไปทำแยม เขาจะไปทำแยมยายตุ๋ยก็จะเก็บไปให้เขาเนาะ เมื่อวานนี้ยายตุ๋ยก็เอ่อเก็บได้กระมังหนึ่งที่เห็นนั่นแหละยายตุ๋ยก็เอาไปให้คนที่เขามาจัดการหนูอ่ะ เขาก็เอาไป เขาบอกว่าเขาอยากจะเอาไปทำแยมยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า ถ้ามันยังไม่หมดนะ เธอมาอีก อาทิตย์หน้าฉันจะเก็บให้เธอ เนี่ยพี่น้องลูกเนี้ยมันก็สวยอยู่เห็นไหม แต่ว่ามันโดนมันโดนแดดเห็นไหม มันผิวมันก็จะสีขาวๆ ขอยืนเก็บหน่อยโอ้ย ปวดขา เห็นไหม เนี่ยลูกขนาดนี้ถ้า มุดอยู่ข้างล่างนี้เราก็ไม่เห็นนะคะว่าลูกมัน สุกพร้อมที่จะเก็บหรือยัง อันนี้ ต้องรออีกวันหนึ่งนะคะ ไม่ต้องรอถึงวันอ่ะก็คือ อันนี้คือช่วงเช้าเนาะ ถ้ามาช่วงเย็นนี่ก็คือสุกแดงแดงฉ่ำแล้วนะคะ มันเว้นแค่เป็นชั่วโมงมันก็สุกพี่น้องคือ มาเก็บตอนเช้ายังแดงไม่ทั่วผล พอมาตอนเย็นนี้ก็คือแดงฉ่ำแล้วนะคะ เนี่ยบางทียายตุ๋ยก็ดึง ให้มันหลุดจากขั้วไปเลย แต่ถ้าเป็นไปได้ยายตุ๋ยก็อยากจะเก็บให้มันติดขั้วอย่างเงี้ย ก็อย่างที่ยายตุ๋ยบอกนะว่ามันจะไม่ทับถมกันเนาะ พอเก็บใส่กะละมังน่ะมัน จะได้แบบไม่ทับถมกัน นี่เห็นไหม ลูกสวยนะพี่น้อง มันก็มีให้เก็บไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยลูกเล็กของมันก็ยังมี ซ้อนขึ้นมา เห็นไหม พอลูก อีกลูกหนึ่งสุก อีกลูกหนึ่งก็จะ ซ้อนขึ้นมาให้เก็บ เนี่ย ช่วงนี้ยายตุ๋ยก็ จะมัววุ่นวายอยู่กับ ผลไม้นะคะพี่น้อง ส่วน ไอ้เจ้านี้ก็คือ โลแกนเบอรี่เนี่ยเดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องมาตัดลูกมันก็เริ่ม เล็กลงอันนี้ยายตุ๋ยก็จะไม่เก็บไว้แล้วนะคะเพราะว่า มันก็ ไม่สวยแล้วเนาะ ก็จะตัดออกไปเพราะว่ากิ่งใหม่ของมันก็ขึ้นมาเห็นไหม กิ่งใหม่ของมันอ่ะสูงๆน่ะพี่น้องเห็นปะ นู่นกิ่งใหม่ของมัน กิ่งที่จะให้ผลประโยชน์ปีต่อไปนะคะยายตุ๋ยก็จะมาตัด อะของเก่านี้ออกไป เนี่ยเห็นไหมพี่น้องจ๋า ลูกของมันก็ยังมีเยอะอยู่นะ เนี่ย จะได้เก็บไปนานเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยถ้าลูกไหนมันไม่โดนแดดมันก็สุกแบบฉ่ำเลยนะคะ เนี่ย ผิวสวย ผิวฉ่ำ เปรียบเทียบได้กับลูกที่มันโดนแดดจะจัดเห็นไหม สีมันจะหมองๆ สีมันจะไม่สด ไม่แดงสดนะคะ โดนแดด เนี่ยมัน กิ่งมันโน้มลงไปข้างล่าง อันนี้ก็เป็น โลแกนเบอร์รี่นะคะ ก็ยังมีให้เก็บเรื่อยๆ เนี่ยยายตุ๋ยจะเอาให้ดูอีกลูกหนึ่ง ที่มันโดนแดด เห็นไหม มันจะลวก จะเป็นอย่างเงี้ย โดนแดดจัด แล้วก็นี่เห็นไหม ลูกมัน มีสีขาวปนด้วย บางต้นก็อยู่ลึกไป เข้าไม่ถึงก็ไม่ได้เก็บพี่น้องดู แดงฉ่ำหมดเลยเนี่ย เห็นไหม ลูกกิ่งนี้ไม่ได้เก็บ เหี่ยวหมดเลยพี่น้อง เก็บอยู่ต้นเดียวนี้ก็ได้เป็น ครึ่งโลแล้วนะเนี่ยพี่น้องดูมันเยอะ เสร็จแล้วจ้า เก็บได้เป็นกระมังเหมือนเดิม ก็เอาวันละกระมังพอเนาะ เนี่ยเดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาให้ดูว่า ถ้าสมมุติ ยายตุ๋ยปล่อยไว้นานๆ ก็คือเว้นวันอะพี่น้องจ๋า ถ้าเว้นวัน เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มีน้ำมันจะเน่ามันจะเละนะคะ เนี่ย น้ำมันก็จะไหลออกมา ดูถุงมือยายตุ๋ยขาด และที่ยายตุ๋ยบอกว่ามัน สุก ไม่หมดอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีสีขาวปนอยู่ข้างใน อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่าแดดนะคะ คือมันโดนแดดมากๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ มีอยู่หลายลูกนะคะยายตุ๋ยก็เก็บมาให้เป็นตัวอย่างเนาะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรายังไม่เก็บปล่อยเอาไว้อีกสัก ระยะหนึ่งมันก็ อาจจะแดงและที่อยู่ด้านใน ขาวๆเนี่ย มันไม่ใช่รานะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ เป็นขุยที่อยู่ด้านใน คือเวลาเราดึงตูดมันออกมา ดึงดึงขั้วมันออกมาแล้วมันก็จะโบเนี่ยมันจะมองเห็นเป็นขาวๆ อันนี้ไม่ใช่เชื้อราอะไรนะคะ มันจะเป็น คล้ายๆกับเป็นเยื่อของมันเนาะอยู่ในเนี้ย แต่ตัวนี้คือแน่นอนอันนี้จะเป็นรานะคะ เชื้อรา อันนี้ยายตุ๋ยก็จะทิ้งไปนะคะ นี่ถ้าลูกไหนมันสวยๆมันฉ่ำๆมันก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็แค่นี้นะคะ วันนี้ยายตุ๋ยก็ จะเข้าบ้านแล้วค่ะ เก็บเสร็จก็แดดก็จ้าพอดีเลย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ